สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ยังไม่ได้เจอกันเลยเนาะ คิดถึงคุณครูนุ่มเลยคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณครูนุ่มมีเรื่องใหม่มาให้เด็กๆได้เรียนแล้วนะคะ ก็คือเรื่องหนักแล้วก็เบาค่ะ เอ หนักกับเบามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนักกับเบาก็คือ สิ่งของหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่มีวัตถุข้างในอะค่ะ ที่แตกต่างกัน
เปรียบเทียบนะคะคำว่าหนักก็คือ ช้างถ้าเอามาชั่งน้ำหนักกับเด็กๆ ช้างก็จะต้องหนักกว่าแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราเอาก้อนอิฐเอามาเยอะๆเลย เอามาชั่งน้ำหนักกับขนนก ก็ขนนกก็จะต้องเบากว่า ถูกต้องไหมคะ เด็กๆสามารถเอาอุปกรณ์ภายในบ้านมาลองชั่งน้ำหนักดูได้นะคะ ว่าสิ่งไหนจะหนักกว่าหรือเบากว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ
เด็กๆเคยเห็นลูกปิงปองไหมคะ เคยลองสัมผัสไหม ลูกปิงปองเนี่ย เด็กๆเคยลองจับไหม มันกลมๆ เนียนๆ เด็กๆว่ามันหนักหรือมันเบาคะ ใช่แล้ว มันเบาค่ะ ถ้าเด็กๆเคยสัมผัสหรือถ้าที่บ้านมีลองเอามาหย่อนลงในโหลน้ำนะคะ ในกระมังเล็กๆก็ได้ เอามาลองทดลองดู แถวบ้านนักเรียนมีก้อนหินไหมคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ถูกต้องค่ะ ก้อนหิน ลองเอาก้อนหินนะคะ เอามาหยิบมาหนึ่งก้อนนะคะ จะเป็นก้อนเล็กๆก็ได้ แล้วก็เอาลูกปิงปองอะค่ะ หย่อนลงไปในน้ำ ในกระมังในอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นภาชนะที่ใหญ่ประมาณหนึ่งแบบเอามาลองเล่นได้นะคะ ดูซิว่าอันไหนมันจะหนัก มันจะเบา ลอยแล้วจม เป็นยังไงนะ ถ้ามันหนักนะคะ มันก็จะจมลงไป ถ้ามันเบา มันก็จะยังลอยอยู่เนาะ แล้วก็ถ้าเด็กๆเห็นของที่มันใหญ่ๆ
ถ้าเป็นตู้เย็นนักเรียนคิดว่าหนักหรือเบาคะ ตู้เย็นนะคะมีน้ำหนักมากกว่าเราค่ะ หนักแน่นอนค่ะ
ถ้าเราเอาโทรศัพท์เนี่ย ไปหย่อนใส่น้ำได้ไหมคะ
เด็กๆคิดว่ามันจะหนักจนจมน้ำไหมคะ
ไม่ได้นะ พังเลยนะคะ ไม่ได้ มีคนนำตุ๊กตา ตุ๊กตา เจนถ้ามีคนนำตุ๊กตาหมีดูนะ เห็นไหมคิดว่าหนักหรือเบาคะ เบาค่ะ อันนี้คือตุ๊กตาสุนัขนะคะ สีบราวน์ เดี๋ยวคุณครูนุ่มนะคะ ก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆได้ลองทำดูนะคะ ถ้าสามารถทำลงในสมุดได้ ก็เขียนวาดรูปลงลงไปได้เลยนะคะ เอาตามที่นักเรียนสะดวกนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย